ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับเป็น ลู่วิ่งฮะที่สวนหลวงร.9ครับ ความยาวทั้งหมดในเขตพื้นที่นี้นะครับ ในที่เราวิ่งกันอยู่นะครับ 2.5 กิโลครับ เป็นพื้นที่ที่น่าออกกำลังกายมากครับ แล้วก็ ช่วงนี้ผมมาวิ่งราวๆสัก 10:30 อากาศค่อนข้างดีครับ เห็นไปครับว่ามีป่าเขียวขจี แนะนำนะครับ ถ้ามาก็มาวิ่งด้วยกันขอบคุณครับ ผมว่านี่น่าจะเป็นสนามตะกร้อนะครับที่พี่ ลุง เขามาเล่นที่สวนหลวงร.9ครับ ดูแล้วน่าจะมีสัก2สนาม นะครับ แต่สนามนี้น่าเป็นสนามซ้อมเพราะไม่มีเส้นเลย อันนี้ผมคาดการณ์ไปเองนะครับถ้าผิดถูกไงก็ ให้อภัยผมด้วยแล้วกันนะครับ เราไปดูสนามต่อไปครับ ถ้าถามผมว่าในสวนหลวงร.9นะครับว่ามีอะไรนะ ผมดูแล้วว่าอาจจะมีเช่นสนามบาส สนามตะกร้อลู่วิ่งแล้วก็สนามออกกำลังกายครับที่เหลือก็จะเป็น มีเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาแล้วก็ ทุ่งข้าวอะไรเห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็ถ้าเผื่อแนะนำครับสถานที่ออกกำลังกายสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับมาเลยครับ จังหวัดสุโขทัยครับที่สวนหลวงร.9นะครับทางไปบ้านสวน แนะนำอีกอย่างนึงครับเตรียมรองเท้าวิ่งแล้วก็ ร่างกายที่แข็งแรงเรามาวิ่งด้วยกันครับขอบคุณครับวันนี้ก็ นอนพักสักหน่อยครับเดี๋ยวไปต่อฮะบ๊ายบายครับ